กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขาจะมีไม้เด็ดอะไรออกมาสกัดไหมไม่ให้มีการเลือกตั้งวันที่สองเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้เคยไปชุมนุมกับเขาอะนะ
ครับ
แต่ว่าในความคิดแล้วผมหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงก็คิด ไม่ได้คิดหรอกครับมันต้องมีการเลือกตั้งนะครับ
ครับ อืมต้องมีการเลือกตั้งแน่นอนนะ
เห็นเขาพูดกันถึงเรื่องแต่พรรคเพื่อไทยพรรคอะไรประชาธิปัตย์อะไรแค่นี้
ครับ
แล้วทำไมไม่พูดไม่ถามคุณชูวิทย์บ้างล่ะครับ
อืม ไม่รู้สิคุณชูวิทย์เขารอจังหวะอยู่มั้ง
คุณชูวิทย์กมลวิศิษฏ์
เดี๋ยวค่อยถามเขาละกันคุณชูวิทย์เดี๋ยวค่อยถามเขาก็ละกันเพราะว่าวันก่อนไปทำน่งทำเนียบก็ปรากฏโดนกลุ่มผู้ชุมนุมก็ไล่ออกมาจากทำเนียบไงก็หาไปชุบมืออ่า
หืม อ่ะ เอา
เอาเอาละขอบพระคุณคุณทักษิณนะครับขอบพระคุณนะครับพอดีมีสายรออีกสายหนึ่งเดี๋ยวจะพักเบรกนะคุณทักษิณนะคุณทักษิณว่าวันหลังก็ได้รายชื่อเสร็จสรรพแล้วก็โทรมาแจ้งกันหน่อยนะ
ครับ
ขอบพระคุณนะขอบพระคุณนะครับอ่ะไปที่คุณสมพรกระบี่นะครับเดี๋ยวเสร็จคุณสมพรเนี่ยเดี๋ยวจะพักกันแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะโทรมาเดี๋ยวรออีกสัก สามสี่ นาทีค่อยโทรมานะครับตอนนี้ไปที่คุณสมพรกระบี่ก่อนคุณสมพรครับสวัสดีครับ ครับคุณสมพรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณสมพรครับสวัสดีครับ
คุณประจักษ์
ครับผม
พอดีเมื่อคืนพอดีผมรู้สึกเสียใจกับรายการของคุณคุณคุณประจักษ์นิดนึง
อ้าวเสียใจตรงไหนฮะ
พอดีพอถ้าถ้าว่าคนใต้หรือว่าใครที่ ไม่ได้พูดตรงกันข้ามไม่ได้เชียร์ตรงกันข้ามนี้คนอื่นเขาโง่หรือเปล่าครับ
ไม่ไม่รู้สิผมผมไม่อยากจะตอบเรื่องพวกนี้หรอก
ผมรู้สึกไม่ประทับใจกับคนคนนี้เลย
อ่าอ่าคือคือไม่เป็นไรหรอกคือแต่ละคนเขาก็มีความคิด
แต่เดี๋ยวผมจะรับคำท้าว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นไปอีกให้เยอะกว่ากว่าวันนั้นอีกครับคุณประจักษ์
เขาก็มีความคิดที่เห็นต่างได้ไม่เป็นไรหรอกจะไปคิดอะไรมากเลย ครับ
ขนาดเรือใบยังกีดขวางพวกผมไม่ได้นับภาษาอะไรเรื่องนี้เรื่องจิ๊บจิ๊บ
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวบอกว่าเจอกันผมไม่อยากจะขึ้นไปที่จริงแต่ว่าผมรับคำท้าหนึ่งในกระบี่
ครับ อ่าอ่าอ่า
อ่าผมจะขึ้นไปด้วย
ครับครับ
แล้วก็ ผมก็เสียดายนะงบประมาณที่จะเลือกตั้งนี้คุณประจักษ์ปีหนึ่งก็หลายพันล้านอยู่ที่จะไปเลือกตั้ง
อ่านี่นี่เขาอนุมัติมาวันนี้ สามพันแปดร้อยแปดสิบห้า ล้าน
อ่าผมเสียดายนะงบประมาณตรงนี้เอาไปให้คนยากคนจนคนที่ไม่มีอันจะกินหรือว่าคนขอทานข้างถนนดีกว่าเพราะถ้าเลือกไปนี่มันต้องทุลักทุเลแน่นอนเลยคุณประจักษ์
อืม ครับ อืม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  ครับ เพราะฉะนั้นในมุมของคุณสมพรคิดว่าวันที่สองไม่น่าจะมีการเลือกตั้ง
คุณ ผมว่าอาจจะมีก็ได้แต่ว่าความมั่นใจว่ามันจะไปไปจุดที่ว่ามันสมควรจะเป็น
อืมแต่ว่ามันไม่คุ้มใช่ไหม อ่า ครับ
มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า
อืมอืม
เพราะอย่างน้อยสิบสี่จังหวัดภาคใต้ ผมคิดว่ามีปัญหาแน่นอน
ครับ พรรคพรรคพรรคอื่นเนี่ยคุณสมพรคุณสมพรสมมติประชาธิปัตย์ไม่ไม่ส่งไม่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยพรรคการเมืองอื่นไปส่งอย่างเช่นชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนารักประเทศไทยของคุณชูวิทย์อย่างเงี้ยไปไปส่งผู้สมัครได้ไหมฮะคืออย่างน้อยมีสองคนนะอ้าวไม่ต้องไปเจอเกณฑ์
คุณยงชี้ธงที่ว่าจุดนั้น ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
คือถ้าถ้าพรรคประชาธิปัตย์ลงผมว่าประชาธิปัตย์เสียของแน่นอนรอบนี้ประชาชนจะไม่เอาประชาธิปัตย์เลย
อ้าวนั่นน่ะสิ ครับ
เพราะเพราะประชาธิปัตย์เองก็เดินจุดนี้มามาด้วยกันกับกับม็อบที่มีเนี่ยผมก็ฟันธงว่าว่าว่าเขาหนึ่งในนั้นตรงนั้น
อืมอืม
แล้วเขาจะมาทิ้งให้คุณสุเทพคนเดียวมารับปัญหานี้มันไม่มันเป็นไปไม่ได้
ครับอืม
คุณคุณประจักษ์คิดเหมือนผมไหม
ครับก็อย่างนั้นนะผมก็เชื่ออย่างนั้นนะผมก็เชื่ออย่างนั้นอ่ะอ่า
ถ้าอย่างนั้นคุณลอยแพคุณก็ต้องลอยแพคุณสุเทพสิ
คือคือถ้าเขาตัดสินใจลงเนี่ยเขาเขาพูดชัดเจนแล้ววันนี้เนี่ยคุณอภิสิทธิ์ก็บอกยังเหนื่อยอยู่ ผมผมเข้าใจว่าไม่น่าไม่น่านะไม่น่าอืม
ผมผมไม่อาจตรงนั้นเพราะผมไม่มีญาตินักการเมืองครับคุณประจักษ์นี้ผมพูดในฐานะคนไทยคนหนึ่ง
ครับผมก็ไม่มีผมผมมีแต่ผู้ใหญ่บ้านผมมีแต่ญาติเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ่าผมไม่ญาติผมไม่มีผู้ใหญ่บ้านกำนันเลยผมไม่มีอบตผมไม่ได้เล่นการเมืองผมทำธุรกิจหาเช้ากินค่ำ
อ้าว อ้าวคุณคุณสมพรจะขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยจะขึ้นมาเมื่อไหร่
ครับผมไม่ผมไม่ได้มีญาติพี่น้องตรงนั้นการเมืองผมไม่เล่นไม่เอา
คุณสมพรจะขึ้นมาเมื่อไหร่ฮะ อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าไม่ใช่ว่าไม่ชอบแต่ถ้าคนเราถ้าว่าเราเราไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีความ
ครับ
เป็นเป็นทำมาในส่วนรวมได้เราอย่าไปลงเลยเพราะประชาชนจะจะรังเกียจ
อ่า ครับ
มันกระยักกระแยงอ่ะคุณคุณประจักษ์
อ่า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 คือเข้าใจคุณสมพรเดี๋ยวผมถามสั้นๆแล้วกันคือถ้าประชาธิปัตย์จะลงหรือไม่ลงสมมติไม่ลงนะอ้าวแล้วพรรคอื่นเนี่ยไปลงเช่นชาติไทยพัฒนาพรรค
อ่าผมขอ ครับ
ชาติพัฒนาพรรครักประเทศไทยไปลงคนใต้จะไปเลือกไหมจะไปใช้สิทธิ์ไหมฮะ
ผมกลัวจะนับเปอร์เซ็นต์และจะไม่ถึงนะคุณประจักษ์เคยมีปัญหานะคุณประจักษ์เชื่อผมไหม
อ๋อก็คือจะไปเจอเกณฑ์ตรงนั้นอีก
ที่กระบี่นี้เมื่อก่อนมันเคยเป็นแบบนี้มาครั้งหนึ่งแล้ว
อ่าอ่าอ่า
คนที่ว่าเลือกคนที่ว่าอยู่พรรคอื่นน่ะ
ครับ
ไปเลือกที่ว่า คิดเปอร์เซ็นต์ยังจนเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เลยส่งเสาไฟฟ้าลงถึงชนะ
อืมถ้าถ้ามันมีสองคนน่ะมันถ้ามีสองคนเนี่ยมันจะเกินมันจะเกินไหม มัน
คุณคุณประจักษ์เชื่อผมเนี่ยคนทางใต้ตอนนี้มันความในใจของคนทางใต้นี้มันมีอะไรที่เยอะแยะหมด
ครับ อ่า อ่าอ่า
วันนั้นก็ไปก็เจอเรือใบทั้งทั้งที่เขาไปด้วยความ
อ่าอ่าอ่า
บริสุทธิ์นะเขาไม่ได้ต้องการเขาต้องไปเรียกร้องความถูก
อ่ารู้รู้อันนั้นอันรู้ดูกันออกอยู่
ความถูกต้องของประชาชนแต่โดนเรือใบวันนั้นรถคว่ำตาย
อ่าดูกันออกผมผมก็มีเพื่อนปากใต้เยอะอ่า
คนที่ภูเก็ตพังงาตายคุณคิดดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อืมอืมอืม ครับครับครับรู้รู้ตรงนั้นรู้คือเพื่อนผมก็เป็นคนปากใต้เยอะผมเรียนมหาลัยก็อยู่กับเพื่อนปากใต้ทั้งนั้นแหละขอบพระคุณนะครับคุณสมพรครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณประจักษ์
ครับสวัสดีครับอ่ะ คนใต้ก็ถือว่าเป็นคนแน่วแน่เด็ดเดี่ยวนะครับผมก็มีพรรคพวกเยอะนะครับเป็นคนภาคใต้เนี่ยนะครับเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมานะครับท่านผู้ชมค่อยโทรมาแล้วกันผมเห็นใจครับเพราะว่าโทรมารอสายนานนะครับนี่ฮะห้าเก้าสี่สี่ก็โทรเข้ามาแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งดีไหมฮะเอาผมกดไว้แล้วกันนะครับห้าเก้าสี่สี่ถ้าเกิดว่ารอได้ก็รอถ้ารอไม่ได้เดี๋ยววางสายไปก่อนนะฮะ